Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมนาย Pop Xman ครับผม ก็กลับมารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งในเกม rov นะครับ เริ่มเกมมาก็อุดมไปด้วย mage <laughs> ทีมเรามันก็อุดมไปด้วย mage นะครับ วันนี้ผมจะมาในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Krixi <laughs> เอ้ย โอ้โห มาถึงจะโดนแช่แข็งเลย เอ้ย โอ้โห เจอลาบด้วย อะไรวะเนี่ยโดนไปแล้วครับ ตายแง่มแก้ม อือรอดมาได้ครับ เอาเลือดก่อนนะ เอ้ยหืมไม่ธรรมดานะครับ ฝั่งโน้น รู้สึกว่า ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ เราจะออกไปข้างนอกไม่ได้เลยครับ แหมตึงครับ ตึงมากครับ อืมตึงมากครับ นี่ไง <laughs> อาศัยโชบครับ ยิงนกโฉบไปก่อนครับ อาศัยอาศัยโฉบไปเรื่อยๆครับ แอบโฉบครับโดนครับ <laughs> ประมาทไม่ได้นะครับ อาศัยยิง skill แรกไปก่อนนะครับ นี่โดนครับ <laughs> อาศัยครับเราต้องอยู่ปีกนอกนะครับ ไม่งั้นเราตายนะ อือหือเอาใครวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปทำไมนี้ <laughs> อันตรายนะเธอ อันตรายนะเธอ อืม มาดูกันครับว่าวันนี้ มหัศจรรย์สาวน้อยcop-a จะสามารถพิชิตพวกนี้ได้หรือไม่ ตายแน่เลยครับ จังหวะนี้ ไม่รอดครับผม <laughs> กลายเป็นศพแล้วครับผม ไม่มีใครช่วยนะครับเลนกลาง มีแต่โดนเขากดดันอย่างเดียวครับ เพิ่งจะได้เวลสองตายไปซะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับผม ไปต่อเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ทุกอย่างต้องดูกันหลังเกมนะครับ ถึงแม้เมจจะเป็นสายต้นเกมก็ตาม แต่ทุกอย่างก็ต้องดูท้ายเกมนะ นี่นะ <laughs> อัพ skill แรกก่อนครับ skill สองช่างมันครับ โอ้โหโดนต่อยอีกแล้ว รำคาญลาบมากเลยครับ นี่ไง <laughs> น่ะไม่โดนเรา รำคาญมากเลยครับผม ไปไหนไม่ได้เลยครับ ต้องเฝ้าจดจ่ออยู่ตรงนี้ เอ้ยหืม แรงไปแล้ว พวกนาย พวกนายเล่นรุนแรงไปแล้ว อืม สงสัยต้องเอาจริงแล้วนะครับ มา เราจะเอาจริงกันแล้วนะครับ เฮ้ยิงคู่ไปก่อน โอ้เราต้องเอาจริงแล้วละมั้ง ถ้าเราไม่เอาจริงก็คงชนะไม่ได้ละมั้ง นี่ครับหลบได้ เราคงต้องเอาจริงแล้วมั้งครับ นี่หลบได้ <laughs> ถึงจะบินช้าแต่ก็โอเคนะครับ Krixi ถ้าเราเลือกยืนตำแหน่งที่ดีมันก็โอเคนะครับ อ่าผมคิดว่าพวกมันจะแอบป่าปะ นี่คิดจะแอบป่าปะ จะแอบป่าสินะ <laughs> หลบได้ครับ หลบได้ครับ อะไรครับ แช่ไม่โดนครับ เป็นไงล่ะครับ พยายามโยกไว้ครับ โยกซ้ายโยกขวาครับ โยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังครับเออหลอกล่อครับ เป็นการหลอกล่อคู่ต่อสู้นั่นนะกับเดินมาโดนวงเรานะเธอ เอาเราโดนเหมือนกันครับ นี่หลบได้ครับ อืม นี่ถ้ามีตัวเข้าไปบวกสักตัวหนึ่งนะครับ เราจะเปิดท่าเลย เดี๋ยวเราจะเปิดออโรร่านำทางไปเลย น่าโดนครับ <laughs> น่า skill เธอสั้นกว่า skill เรานะ อืม เธอเคลื่อนไหวช้าเพราะว่าคับเธอใหญ่กว่าเราไง <laughs> เราคับเล็กฝ่าเราก็เลยได้เปรียบฝ่าโอ้โห เราในการเคลื่อนที่โอ้โหเอาโดนแล้วโดน ฉายครับยืนฉายไปเลย นี่ครับ นี่ถ้าจังหวะโดนแช่แข็งอย่างนี้อย่าลืมครับใครเข้าใกล้เราไม่ได้ครับผม ยืนฉายอย่างนี้ไปเลยนะ อ่า รู้ไว้นะครับ ถ้าโดนแช่แข็งแล้วครับ ยืนฉายได้เลยครับ จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตัวเรานะครับ โอเคครับสำหรับสายยิงไกลนะ ที่มันไม่ไกลกว่าวงเรา อืมเราไม่ไหวแล้วแหละ เราคงต้องกลับบ้านก่อนนะสายโยนะโอ้ยรับทำไมทำงี้ อืมเราต้องไซโยนาระแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ เลือดก็น้อยเหลือเกินครับ เอามีใครไปบวกกันนะ อืมโอเคครับ ไปต่อครับผม ไม่ได้ เราจะให้เลนกลางแตกไม่ได้ โอ้โห
With some Krixi dust.
โอ้บินช้าเหลือเกินฟิกซี่ ลูกงี้ไม่น่ามาเลยนะครับ แต่ว่า คนเล่นน้อยนะอ่าตัวไหนถ้าคนเล่นน้อยเราก็จะเล่นไง เราก็พูดอยู่แล้ว ตัวไหนถ้าคนเล่นน้อยเราก็จะเล่นไง เราก็จะโชว์ให้ดูว่าเล่นยังไง ประมาณนี้ครับ
Forest guides me.
ตายอย่าว่ากันนะ คิวก็ยังไม่ได้คิว แต่อย่าลืมเลยนะครับ ถ้าโดนแช่แข็งเปิดท่าสี่ไปเลยนะ นะแก้ทาง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าโดนระประชิดเราก็ เออเราก็แย่เหมือนกันนะ <laughs> เออถ้าโยนระยะประเอ้ยระยะประชิดไม่แย่ดิฉายไปเลยครับ นี่นี่ไล่ลาบเลยครับเอ้ยใส่ไล่ไปครับ นี่หืมเกือบไปละนกแล้วครับ นี่ให้มันรู้ซะมั่งว่าใครเป็นใคร โถครับ แม่ อย่ามาซ่าแถวนี้ขอร้อง นี่ อืม อย่ามาซ่าแถวนี้ แล้วแต่นะครับ บางคนก็เรียกแรดนะครับ บางคนก็เรียกลาฟนะครับ ก็แล้วแต่คนเรียกถนัดนะครับ ภาษาอังกฤษ ผมก็ถนัดภาษาอังกฤษซะด้วยนะครับ <laughs> เก่งสุดเลยอะภาษาอังกฤษเนี่ยครับ <laughs> โอ้โห โดนลุม นี่ครับ โดนไปแล้ว <laughs> เออทำอะไรได้หลบได้ครับ อื้อหือ เฮ้ย เพื่อนๆ ตรงกลางมีประเด็น ตรงกลางมีประเด็นนะเพื่อนๆ ไปไหนกัน อยู่ช่วยกันหน่อย อยู่ช่วย โอ้โห ไม่โดนครับ หลบได้พอดีจังหวะ นี่ครับ นี่ ระวังนะครับ ระวังนะครับ มันมีประเด็นนะครับ ระวังนะครับ ขอบอก อือ เลือดกันครับ โอเคครับ โอ้โห ข้างล่างอุตลุดกันเลยครับ จะไปดีไหม ไม่ไปดีกว่าครับ อืม ไปเหมือนไปซ้อนป่ะครับ อ่ะ ไปครับ ไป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  เอาตายไปหนึ่งครับ โอ้ เพื่อนสู้ได้ครับ ไม่ไปครับผม รักษาตำแหน่งไว้ก่อนครับ เอาแล้วครับ double kill ไปแล้ว นี่ อ่า อาศัยครับ อาศัยจังหวะครับ เพื่อนเราตาย อ่า โดนไล่แบบเพื่อนเรา อาศัยตีป้อมครับ ตีป้อม ตีป้อม ช่วยตีเร็ว ช่วยตีเร็ว เออ ช่วยตี อ่า ดีมากเลยครับ เสร็จเราอีกครับ อ่า ไปหนุนข้างล่าง ลงไปหนุนข้างล่างวะ อ่า แอบแอบครับ แอบแอบแอบ แอบแอบครับ อืม โอเคครับ อ่า อัพท่าสี่ครับ อ่า ได้รองเท้าเวทแล้วครับ เราก็จะวิ่งปื๊ดลืดลัดกว่าเดิมครับ ใช่เปล่าไม่รู้ <laughs> อืม อ่า แม่นางคนสวย แอบจะแช่แข็งฉันแล้ว ยากนะ นี่ skill เรายาวฝ่า ได้เปรียบครับ ได้เปรียบสุดๆครับ ท่าแรก พยายามปล่อยให้บ่อยนะครับ อืม เอ้ย ไม่โดนครับ <laughs> ไม่โดนครับ นี่ <laughs> หลอกครับ โดนครับ ถึง อ่า เห็นไหมถึงเห็นไหม เออ skill เรามันได้เปรียบสุดๆครับ หลบครับ หลบ หลบ โอ้ย แย่แล้วครับ แตกแน่เลยครับ อุ้ย โดนแช่แข็งไปแล้ว ไล่ครับ ไล่ ไล่ ไล่ครับ โอ้ย เราตายแน่ครับ ตายครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับ ตายคู่เลยครับผม อื้อหือ วันนี้มาตายมาแจกเลยนะครับ <laughs> จะได้เรื่องไหมเนี่ย Krixi อ่า ไปต่อครับ แต่เราก็ยังกันป้อมตรงนั้นได้นะ เอ้ย ไม่ได้ แตกไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ครับ แตกไปแล้ว ป้อมตรงนั้น อืม โอเคครับ แตกไปแล้วนะ ป้อมตรงนั้นแตกไปแล้ว ป้อมตรงกลางนะ อืม อีบ้านี่มันทำเราป้อมเราแตก นี่อ่ะ เออ ใช่ อุ้ย อุ้ย หืม อันตรายแล้วครับ นี่ครับ มาสิครับ เฮ้ย โอ้โห มาสิครับ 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 เลียวงครับ นี่ครับ เลียวง เฮ้ย ชิบหายแล้วครับ เอ้ย ตายครับ อื้อหือ มาล้วงเอาในป้อมเลยครับ ตายเป็นศพแล้วครับศพที่สามแล้วครับ นั่น เป็นเกมที่ฮีโร่วิ่งช้านี่เสียเปรียบมากเลยครับ แบบเราครับบินก็ช้าอะไรก็ช้าครับ อย่าไปกลัว เอ้ยกลัว <laughs> กลัวครับไม่ใช่ไม่กลัวอย่าไปกลัวไม่ใช่กลัวครับ มาสิ อืมรักษาป้อมไว้นี่รักษาป้อมไว้อ้ามันไปแล้วครับ มันไปครับเราไปเลนล่างครับ ตามมันไปครับตามมันไปตามมันไป อ่าตามมันไปครับเดี๋ยวเราจะแอบพุ่มไม้ครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าข้างหลังครับ นี่เราจะเข้าข้างหลังครับเราบอกแล้ว นี่ครับ เราไม่โดนแช่ครับนี่ให้เลือดไปก่อนครับ ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมครับนี่เราไม่ยอม เราสู้อดทนครับเราไม่ยอมครับอุ้ยเราโดนแช่แข็งอุ้ยฉิบหายแล้วครับ แกครับ นี่ครับได้คิวไปแล้วครับ ไม่ได้แล้วครับตามมาแล้วครับรับโอ้โดนต่อยครับอือไม่ทันครับจังหวะ ตายหมดเลยครับทีมผม โดนหมัดตะกี้ล้วงกาวเลยครับ อ่าไปครับ เราก็ต้องไปเลนกลางเราก่อนนะเพราะว่าไปเคลียร์คลิปก่อน ใจเย็นครับ เกมต้องใจเย็นๆ ไปเฝ้าลากมะม่วงหลายทีแล้วนะครับเรา อ่าโอเคครับ อืม อ่ะไม่มีใครตีบัฟเลย <laughs> ไม่มีใครตีบัฟเลย อืมเห็นคนซุ่มอยู่ในป่าเพื่อนเราเองนะครับ ตามครับ มาให้รอดครับ หายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับเราต้องแอบครับ <laughs> บูมากไปหน่อยครับ แอบครับกลับมาตรงเดิมครับนี่ เป็นแผนที่แบบว่า ดักฆ่ากันล้ำไปครับ ระวังครับเราต้องระวังตัวครับ ตอนนี้เกมเสียเปรียบมากครับ อ่าไปต่อครับ แอบครับแอบป่า <laughs> ทีมเราต้องได้เปรียบมากครับ มีลาบแอบอยู่ตรงนั้นครับไปครับไปไปไป เอ้าลาบติดบั๊กครับเสียดครับเรียบร้อยนะ ลาบมันติดครับตะกี้จังหวะตะกี้ นะเกมมันหลุดหรือเปล่า โอเคครับก็เข้าทางเราอะ <laughs> อ่าเราหลบกันครับ เฮ้ยใครไล่ใครอะ ไปแล้วครับไปช่วยครับ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า ถ่ายไล่ไปเลยครับ โอ้ย ไม่ทันแล้วครับ หลบครับ หลบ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 ครับ หลบหลบหลบเลย หลบอย่างไวครับ ถ้ามันวิ่งตามเรามาเราซวยครับ เออ ท่านวิ่งตามเรามาเราซวยครับ หลบอย่างไวครับ รอเพื่อนเกิดกันครับ ไม่ไหวแล้วครับ อืม รอเพื่อนเกิดกันครับ โอ้ย ฝั่งนู้นตายนานนี่ ตายนานก็เล่นซะก่อน นี่ไง <laughs> ตายนานก็เล่นซะก่อนครับ อาศัยจังหวะแยบครับ หลบก่อนครับ หลบก่อน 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 หลบก่อนครับ หลบก่อน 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 นะเล่นคีปกันไฟตรงข้ามกันครับ เงินเราน้อยครับ อ่า ได้โซคีปแล้วครับ ใช่ป่ะ เขาเรียกดาบโซคีปป่ะ ผมจำไม่ได้ครับ ดาบโซนะ ดาบวิญญาณนะ ดาบวิญญาณนะ ทำไงดีครับ แอบป่าก่อนครับ แอบป่าก่อน ป่าละเมาะก่อนครับ อืม ดูท่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อืม ดูท่าทางไม่ค่อยดีครับ แอบป่าครับ พยายามจะตอดช่วยเพื่อนตรงนู้นตรงนี้นะครับ
No bleeding on my
นี่ครับ วิธีแก้สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีนะครับ มันเป็นวิธีแก้ครับ อ่า ยิงพุ่มครับ โอ้ย โดนแช่แข็งครับ ชิบหายแล้วครับ ตายแน่ครับ เปิดฉายไปก่อน อืม เรารอดออกมาได้ครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว นี่ครับ ช่วยใครสักคนหนึ่งก่อน นี่ เอาแล้วครับ ท่าไม่ดีแล้วครับ อื้อหือ โห ดูเดือดครับ เพื่อนตายหมดเลยครับ เหลือเรานะ อืม ยอมแพ้ปฏิเสธครับ ใครยอมแพ้เนี่ย ไม่ยอมแพ้ทำไม
Forest guides me.
จะบ้าเหรอ เราไม่มีทางยอมแพ้ครับ พูดเลย เกมตึงขนาดนี้ไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ อืม มีสิทธิ์ชนะได้ครับ ไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ ใครจะไม่ยอมแพ้ จะบ้าเหรอ ให้มันคิวครับ มันจะคิวมังกรคิวอะไรให้มันคิวไปครับ อืม เราสู้ได้ดิครับ จะดูการแก้สถานการณ์ อ่ะ ไปแล้ว ไฟเรา ไปซะแล้ว ไฟเรา ออกมาครับ อืม ค่อยๆปั้นครับ ค่อยๆปั้น ใจเย็นครับ ไปเรื่อยๆครับ อืม ไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เฮ้ย มาแย่งกัน ไอ้นั่นอย่างนี้ได้ยังไง ขอเหอะ อืม แอบก่อนครับ มาแล้วครับ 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 ดูทีจะมาทางไหนครับ มาแล้วครับ อ่า ตีของสำเร็จครับ จิบหายแล้วครับ ฉายไว้ครับ โอ้ยตายครับมาเรา อ่าแต่ได้ชายนะ ลดกำลังข้าศึกไปครับอืม ถึงจะตายแต่ลดกำลังข้าศึกไปได้ครับโอ้ยโอ้โหไวโอเลตก็ตายสิอย่างนี้เธอ
Men, Hoshomeiden, Viroshun.
ไหนผมดูเงินกัน โอ้เงินเราเป็นรองเยอะเลยครับ ใจเย็นครับผม ดูที่ว่าเราจะชนะไหม ใจเย็นนะครับผม
Sweeten things up with some Krixi dust.
อย่าเพิ่งไปซีเรียสนะครับอ่าบวกกันอีกแล้วครับข้างบน จะรีบบวกกันไปไหนเอาตายไปแล้วหนึ่งครับ อืม หงุดหงิดมากครับสถานการณ์อย่างนี้กดดันมากครับทั้งหงุดหงิดทั้งกดดันครับ มาแล้วเขาวิ่งเข้าไปในป่าสองคนแล้วครับ
Bleeding on my
อืมหลบได้ครับเอาฉิบหายแล้วเพื่อนเรา ถ่ายไปก่อนครับ ตายไหมไม่ตายครับ ต้องตายสักคนแล้วครับเรียบร้อยครับกระต่าย กระต่ายบินครับไปแล้วครับ โอเคครับผมนี่จัดไปครับ ต้องเล่นแบบใจเย็นแล้วนะครับใจร้อนไม่ได้เลยนะครับ ไม่งั้นเราจะไปเฝ้ารากมะม่วงอีก
Forest guides me.
ฝ่ายเราเหลือ เหลือไม่กี่คนเอง <laughs> ฝ่ายเราเหลือไม่กี่คนเอง ไวโอเลตทำไรเนี่ย เห็นข้างล่างไหมเห็นข้างบนไหมไวโอเลต ข้างบนจะแตกแล้วไวโอเลต <laughs> อ่า
Hey, keep off the grass.
ไปครับไปครับ บุกไปเรื่อยๆครับ อ่าตอนครับตอนฝั่งนู้นครับตอนครับ ตอนครับแอบกัน นี่ครับเล่นไปก่อนครับนี่ครับ ขายหนีครับไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีครับ ต้องหนีครับต้องหนีครับอยู่ไม่ได้แล้ว แต่ขืนอยู่ตายแน่ครับมีแต่ตัวเปาะๆครับ มาครับมาตรงกลางครับ อ่าได้สมุดเวทแล้วครับ ทีนี้แล้วครับ ใครก็ไม่กลัวครับ นี่ได้สมุดเวทแล้วใครก็ไม่กลัวครับโอ้โหหลบมาได้ครับหลบมาได้หลบมาได้ หลบได้ก็ต้องหลบก่อนนะครับ นี่ครับเล่นเข้าไปครับได้สมุดเวทแล้วครับ ใครก็ไม่กลัวครับมาสิ มาสิมาสิมาสิ ได้สมุดเวทแล้วครับ
Sweeten things up with some Krixi dust.
มาสิครับ แอบดีๆครับแอบดีๆแอบดีๆ อยู่ครับอยู่ข้างป่านี้ป่ะครับ เฮ้ยรับครับ ตายครับเรียบร้อยอืม เอ้าฟื้นครับรับแหมมีออกก่อเกิดมาแล้วครับ
No bleeding on
ก่อเกิดหรือโลเกิด <laughs> รอครับรอรอรอเพื่อนครับรอเพื่อน อืมเรียบร้อยครับ ข้างบนครับข้างบนครับ เราต้องเลี่ยงการปะทะนะครับจริงๆตอนนี้เราต้องเลี่ยงการปะทะนะครับเพราะว่าปะทะกันเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ
Keep off the grass.
อืม ปะทะกันเราสู้ไม่ได้เลยนะครับ ตายไปครับ อืมได้แล้วครับได้มังกรครับไปครับเรา ไปครับไปเลนกลางครับ เอาเลือดไปครับทุกคน เอาเลือดไปครับทุกคน ไปเลนล่างครับ
Catch me if you can.
อุ้ยโดน ตายครับโอ้ยแบตผมก็จะหมดแล้วครับโทรศัพท์ เอ้ยผมหลบมาทางนี้กันครับ การต่อสู้มันดูเดือดแล้วกัน นี่ครับฉายไปครับ ฉายไล่ไปเลยครับ ไม่ให้รับมันหนีได้ครับ
Enemy has been defeated.
บ้านเราจะแตกไหมเนี่ย
Kill.
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับตามเพื่อนไปครับ ตามเพื่อนไปครับ
The forest guides me.
เฮ้ยยังไม่มีอันนี้มาเลย มาครับ มาแล้ว เฮ้ยโดนลุมตรงนั้นแล้ว
No bleeding
เป็นบ้านเลยเหรอ
Your team has destroyed a tower.
จะเอาเลยใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนเรายังไม่มาเลยนะ
An ally.
ฉายไปเลยครับ โอ้ยไม่ตายไม่ยอมตาย ไม่ยอมตายง่าย หนีครับหนีหนีหนี เพื่อนเรามาพอดีครับจังหวะ นี่ครับตอดไปครับตอดไปตอดไปเรื่อยๆครับ ตอดไปเรื่อยๆครับไม่ยอม อืมตอดไปเรื่อยๆครับ ตอดไปเรื่อยๆครับไม่ยอมครับ ไม่ยอมตายครับเราอึด อึดหายากครับ
Sweeten things up with some
ทนทายาทครับเราไม่ยอมตาย จังหวะอึดครับเราอึดครับเราไม่ยอมตายครับฉายข้างนอกครับ ฉายครับฉายเอาตายครับโอ้โหเรา
Defeated.
ไม่ไหวจริงๆครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วตายนานด้วยครับ อ่าตะกี้ก็ตายไปนะครับเอาแล้วครับ ได้สมุดล็อกรถเกาะเวทแล้วนะครับ
An ally has been defeated.
ผมบอก แล้วครับ ไม่ยอมตายครับมาสิ
Has been defeated.
มาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ อืมเข้ามาสิ ไล่ไปแล้วครับ จังหวะนี้น่าจะจบได้แล้วครับ คิดไว้
Shut down.
นี่อ่าได้รถเกาะเวทแล้วนะครับ แหมผมบอกแล้วครับ ว่าถึงมันจะตึงยังไง แต่ก็พอไหวอยู่ มาสิฝั่งนั้นเหลือสองคนเองมา
Me.
มามามา มามา จะเกิดแล้วนะครับ ดูการแก้เกมเห็นไหมผมบอกแล้ว ถอยก่อนนะครับเพราะฝั่งนู้นเขาเกิดแล้วครับเราต้องถอยก่อนครับ ถ้าเราไม่ถอยนี้เราจะแย่นะครับ อ่ะฉันให้เธอ ไป รอครับรอรอรวมพลครับรอรวมเลนกลางเนี่ยครับรอรวมพลครับ รอรวมพลครับเตรียมอะไรให้พร้อมครับรอรวมพลครับอ้าว มาเปิดคองกันหน่อย
Sweeten things up with some Krixi dust.
นี่เปิดของครับ นี่เปิดของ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  นี่เปิดของ <laughs> เปิดของครับเปิดของเปิดของ นี่ เปิดของเปิดของเปิดของ นี่ครับ นี่เปิดของครับเรียบร้อยไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ ไปครับไปวิ่งตามเพื่อนไปครับ เอาแล้วครับมามาบวกกันครับ นี่ครับสถานการณ์เป็นรองแต่ว่าจะไปได้แค่ไหนครับมาดูกันครับ เฮ้ยโอ้โหหลบดิดโบได้ครับ เอาแล้วครับเปิดท่าเหมือนกันมาต่างคนต่างเปิดท่าตายครับ มาสิครับมานี่เรียบร้อยครับมา เป็นไงครับ double kill ไปเลยครับ จังหวะนี้นี่ครับเป็นไงจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมนี่ อัตโชเป็นไงฟิกซี่ครับ นี่มหัศจรรย์สาวน้อยครับเอครับผม บอกแล้วครับมันต้องแก้ได้ครับเกม โอ้โห ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับ ขอให้แบบว่าเพื่อนๆใจเย็นและสามัคคีกันขึ้นนิดนึง ถ้าไม่ถ้าไม่สามัคคีกันขึ้นนิดนึงนี่ ทีแรกก็กะว่าจะมาเล่นแบบ ยังไงอะชิวๆสบายๆครับ เลยกลายเป็นว่าต้องเอาจริงนะครับ ไม่เอาจริงไม่ได้นะครับเกมมันพลิกเห็นไหมครับผมบอกแล้ว โอเคครับผม นั่น อ่ากดไลค์ทุกคนเลยนะ เล่นได้ดีมากเลยนะอืม จึ๊บอ่าเราอยู่อันดับสามของทีมนะครับก็ยังพอเล่นได้แบบว่าโอ้โหตายเยอะมากตายไปหกนะครับช่วยทีมแปดเองแล้วก็ เราก็ โอ้โห ได้อะไรโอ้โหสร้างความเสียหายสูงสุดบอกแล้ว damage เราไม่ธรรมดานะครับมาดูของกันนะครับ เป็นไงเนี่ยของที่ผมออกนะครับ ก็ผมไม่ใช่ pro player นะวิจารณ์ยังไงก็ได้แต่ว่าผมออกสไตล์นี้นะของ Krixi นะ อ่าแพงหน่อย ช้าหน่อยจะไปเกิดแถวแถวหลังเกมครับ ชุดนี้ถ้าถ้ายิงแทงก็น่าจะลงนะผมคิดไว้น่าจะลงอ่ะเพราะว่ามีรถเกาะเวทนะ อ่าก็น่าจะลงนะ เพราะว่าเคยยิงแทงแล้ว ม้วนเดียวจบนะ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ อย่าลืมเลยไม่ได้เลยกระดิ่งเนี้ยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี้ยมันจะว่าเออเด้งขึ้นก่อนเลยอะไรก่อนเลย นะส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะโอ้โหตึงเหลือเกินเหนื่อยมาก Krixi ถ้าเกิดว่ายังไงก็ถ้าชอบตัวไหนหรือยังไงอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็บอกกันมานะอ่า เสียเปรียบสุดๆเลยวันนี้ฆ่ากันน้อยอะไรก็น้อยตายก็เยอะมากเหมือนมาแจกเลยทีเดียวแต่ว่าก็พลิกกลับมาชนะได้นะอ่าถ้ายังไงก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็ยังไงก็กดคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยละกันชอบไม่ชอบยังไง จะติยังไงอะไรยังไงนะอ่าเราก็เล่นตามที่สนุกกันนะ อ่าส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบาย